อ่าตอนนี้ผมเพิ่มสถานะเป็นสี่ดาวแล้วนะฮะอุ้ยเดี๋ยว อุ้ยพี่ตำรวจ นี่มันหกดาวจริงปะเนี่ยทำไมมันนิ่งอยู่วะเนี่ย อุ้ย สวัสดีครับผม JOETHz ครับคลิปนี้เราอยู่กับเกม GTA ภาคสามนะฮะจะเกิดอะไรขึ้นนะฮะถ้าเราติดสถานะเจ็ดดาวนั่นเองนะปกติแล้วมันจะมีแค่หกดาวนะแต่ว่าตอนนี้เรามีถึงเจ็ดดาวนะเดี๋ยวเรามาดูแล้วกันนะว่ามันจะโหดแค่ไหนนะใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยแล้วก็ถ้าใครอยากจะเห็นสถานะตำรวจเจ็ดดาวของภาคอื่นนะฮะก็เม้นบอกได้เลยนะฮะว่าเอาภาคไหนดีนะเดี๋ยวผมจะมากดหัวใจขอบคุณให้กับทุกคนเลยนะฮะถ้าเราเล่นปกตินะมันจะมีแค่หกดาวนะแบบนี้เลยนะฮะเดี๋ยวทีนี้เดี๋ยวเรามาดูเจ็ดดาวกันบ้างนะฮะอ่ะเริ่มกันเลยแล้วกันนะฮะอ่ะตอนนี้เราอยู่กับสถานะสองดาวนะฮะถ้าเป็นสองดาวนะตำรวจก็จะมาประมาณสักสี่คนนะไม่ใช่สี่ก็คือมันน่าจะสุ่มแหละเนาะแต่ว่าก็จะมีรถตำรวจนะฮะที่มาหาเรานะฮะอยู่ที่สองคันนะจะเป็นประมาณนี้นะฮะคลิปนี้เราอินดี้นะเฮ้ยตำรวจสองคนนี่มันอะไรเนี่ยมันยืนชิวจังเลยวะเนี่ย อ่ะโอเคสรุปแล้วถ้าเป็นสองดาวนะตำรวจก็จะมากันประมาณนี้นะฮะก็จะอารมณ์แบบประมาณสัก รถยนต์เนาะสองคันนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูสี่ดาวกันบ้างแล้วกันนะ อ่ะตอนนี้ผมเพิ่มสถานะเป็นสี่ดาวแล้วนะฮะอุ้ยเดี๋ยว อุ้ยพี่ตำรวจ โอ้โหย <laughs> พี่ตำรวจส่งผมมาถึงตรงนี้เลยนะฮะเดี๋ยวมาดูนะฮะว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะถ้าเป็นสี่ดาวนะฮะ ตอนนี้ตำรวจนะฮะเหมือนจะมีเครื่องบินด้วยนะฮะ เราอาจจะต้องใช้รถในการหลบหนีดูไหมเนี่ยเดี๋ยวนะ พี่ตำรวจมาเยอะจัง เฮ้ยมีฮอด้วยว่ะไหนไหนนี่ไง ถ้าเป็นสีดาวนะฮะมีฮอมาด้วยนะแล้วก็จะมีตำรวจด้วยนะฮะโอ้โห ตำรวจจะเยอะขึ้นกว่าเดิมนะผมว่านะความรู้สึก มันไม่เยอะหรอกตำรวจเท่าเดิมนะฮะแต่ว่ามันจะรุนแรงขึ้นนิดนึงนะแล้วก็จะมีฮอมาด้วยนะฮะเดี๋ยวเราลองขับรถหนีดูไหมเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเราโดนจับนี่มันก็จะจบนะ ไปเลยมามาดูนะฮะ อุ้ย เฮ้ยตำรวจกันไม่ปล่อยเลยนะฮะถ้าเป็นสี่ดาวนะฮะโอ้โหนี่แค่สี่ดาวนะเนี่ย อ่าอันนี้ก็จะเป็นสถานะสี่ดาวนะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูสถานะหกดาวกันบ้างแล้วกันนะฮะ อ่าตอนนี้ผมเพิ่มสถานะเป็นหกดาวแล้วนะฮะโอ้โหเดี๋ยวมาดูนะฮะว่าจะเกิดอะไรขึ้น ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะยังปกติโอ้ดูดิคนเดินชิวเลยนะฮะ <laughs> นี่มันหกดาวจริงปะเนี่ยทำไมมันนิ่งอยู่วะเนี่ย อุ้ย ไม่นะ ถ้าเป็นหกดาวนะทหารมาเลยนะฮะรถทหารมานะเนี่ย โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เราโดนคุณทหารยิงอย่างรุนแรงเลยตอนนี้นะฮะ เดี๋ยวอะไรเนี่ย อุ้ย เฮ้ย อะไรเกิดอะไรขึ้น เฮ้ย <laughs> อะไร นี่กูเข้ามาอยู่ในรถถังได้ไงเนี่ย เดี๋ยวออกยังไงวะเนี่ย เดี๋ยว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 คุณ อ๋อ นี่ก็จะเป็นทางรถของทหารเลยนะ เป็นรถถังเลยนะฮะ โอ้ ถ้าหกดาวนี่รถถังมาเลยนะเนี่ย เดี๋ยว อุ้ย รถถังมาสองคันนะฮะ แล้วก็จะมีรถทหารมาด้วยนะฮะ โอ้ วิ่งชิล วิ่งชิล และในที่สุดนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูว่าเจ็ดดาวจะเกิดอะไรขึ้นนั่นเองนะ โอ้ นี่แค่หกดาวเนี่ยยังโหดขนาดนี้เลย อ่า และในที่สุดนะ ผมก็เพิ่มดาวครบเจ็ดดาวแล้วนะ เดี๋ยวมาดูนะว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นเนี่ย เจ็ดดาวแล้วนะตอนนี้ ไปแล้วครับ ผมไปแล้วคุณตำรวจ ผมไม่อยู่แล้ว โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวรถมารถมา เฮ้ย มีรถของตำรวจมาด้วยนะฮะ รถอะไรเนี่ย รถจิ๊บ รถจิ๊บ หรือเปล่าวะ ไม่แน่ใจ <laughs> ผมไม่รู้จักชื่อรถว่ะ โอ้ย มันไล่เราคนนั้น จริงๆเลยว่ะ ข้างหลัง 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 เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ นี่ข้างหลัง ข้างหลัง โอ้ย เอาว่ะ เอา เอาเรื่อง เอาเรื่อง โอ้โห มันไล่เราจริงๆเลยนะฮะ นี่สถานะเจ็ดดาวนะฮะ โอ้เดี๋ยว เดี๋ยว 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 เราต้องไปก่อน เราต้องไปก่อน อยู่นิ่งไม่ได้แล้วนะฮะ เฮ้ย มันตามมาข้างหลังว่ะ เดี๋ยว เฮ้ย ไม่เห็นผมว่ะ คุณตำรวจไม่เจอผม เดี๋ยวเกิดอะไรขึ้น เฮ้ย เอาแล้ว เอาแล้ว โอ้โห มาแล้วว่ะ โอ้โห มา มากันเยอะเลยนะฮะ มีรถ มีรถทหารมาด้วยนะฮะ แล้วก็จะมีชายชุดดำมาว่ะ เฮ้ย ชายชุดดำมาแต่ไหนเนี่ย โอ้โห สาดกระสุนใหญ่เลยนะตอนนี้ โอ้โห ชายชุดดำว่ะ เฮ้ย ทำไมมันโหดจังเลยวะ เดี๋ยว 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 โอ้โห ชายชุดดำมาว่ะ มาอย่างเยอะ โอ้โห ไปก่อนแล้วกูไม่อยู่แล้วจังหวะนี้ ไปแล้วครับ ไม่อยู่แล้ว โอ้โห ขโมยรถด้วย <laughs> มา ตอนนี้นะ ผมลองมาหนีตรงสนามบินดูบ้างแล้วกันนะฮะ มาดูนะว่ามันจะตามเรามาขนาดไหนเนี่ย เหมือนจะตามมาอยู่นะ ข้างหลังเลยนะฮะ ด้านข้างว่ะ มาด้านข้างว่ะ โอ้โห ด้านข้าง โอ้โห มาอย่างเยอะเลยเว้ยจังหวะนี้ อู้ เดี๋ยว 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 อุ้ย มันจอด มันจอด มันจอดจัดเราเลยนะเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นสถานะเจ็ดดาวนั่นเองนะฮะ โอ้โห ดูดิ มาถึงก็จัดเลยนะเนี่ย เดี๋ยว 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 จะเป็นชายชุดสีดำนะฮะ <laughs> ชายชุดสีดำ กูยืนดูอยู่ได้ไงเนี่ย กูต้องวิ่งหนีไม่ใช่เหรอเพื่อน ไปก่อนแล้ว มาอยู่จังหวะนี้ อุ้ย มันหล่น มันหล่น มันโดน มันโดนสะพานเว้ย โอ้ มันหล่นหมดเลยว่ะ เฮ้ย เราไปได้นะเนี่ย เราลองขับรถหนีอีกสักนิดหนึ่งนะฮะ โอ้ ดูดิมาเยอะเลยนะฮะ สีดำ <laughs> รถคันสีดำ ไปแล้วจังหวะนี้ตรงนี้เลย โอ้โห นี่ยังไงเล่า ยังรอดอยู่นะฮะ อุ้ย มันมาว่ะ เฮ้ย มันมาอย่างเยอะเลยนะฮะตอนนี้ เราต้องขับหนีมัน เอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว อะไรเนี่ย มีจอดตรงนี้ด้วยเหรอเนี่ย โอ้โห คุณปาช่วย เฮ้ย มันจอด มันจอดดักเราตรงนี้เลยว่ะ มีคนป่ะ นี่เลยนะฮะ ชายชุดดำ โอ้มาเพียบเลยตอนนี้ อ่ะโอเค ประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับคลิปนี้นะฮะ ก็ถือว่าโหดใช้เล่นเหมือนกันนะฮะ จะมีการดักหน้าด้วยนะ แล้วก็ชายชุดดำที่ไหนไม่รู้นะฮะ มากันเพียบเลยนะตอนนี้ <laughs> ผมต้องไปแล้วนะฮะ หวังว่าผมจะไม่โดนจับนะเนี่ย โอเค ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามชมแล้วกันนะฮะ ถ้าอยากจะดูภาคไหนนะ หรือว่าภาคอื่นบ้างนะ ก็สามารถเม้นบอกด้านล่างใต้คลิปได้เลยนะ เดี๋ยวผมจะมากดหัวใจขอบคุณให้กับทุกคนด้วยนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราเจอกันในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับผม